สวัสดีครับผมชาร์ปปี้นะครับและตอนนี้อยู่ใน ChappieChannel นะครับและวันนี้ครับเราจะกลับมารีวิวคลิปเก่าๆกันบ้างดีกว่านะครับลองไปดูคลิปนะครับว่าคลิปแรกที่พี่ปล่อยมานั้นคืออะไร ตอนนั้นใช้มีเลิฟสตูดิโอครับผมเป็นโลโก้บริษัทนะครับตอนนั้น present นี่ งาน Music Festival นะครับนี่ตั้งแต่ปี 2014 นะครับ นี่ 2020 นี่ 2020 นะครับ 14 6 ปี นะครับคือคลิปพวกนี้พี่ก็ถ่ายเองหมดนะครับ
สวัสดีครับผม ผมดีเจชัปปี้อินดี้อนาล็อกครับผมตอนนี้เราอยู่ที่อ่างห้วยยางกันนะครับผม
ดีเจชัปปี้อินดี้ร็อก
เรามาทำไม เรามาเข้าค่ายลูกเสือกันใช่ไหมค่ายลูกเสืออ่างห้วยยางมีอะไรดี ตอนนี้เราอยู่ในงานการ์โทน Sound Music Festival ครั้งที่
นะครับผม
3 ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่าข้างในจะสนุกสนานแค่ไหนครับผม ตามผมมาเลย เป็นไงบ้างครับบรรยากาศ
นี่นะครับก็คือ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเวทีนะครับ
ตอนนั้นก็คือแบบทำคลิปกับเพื่อนนะครับเปิดบริษัทกับเพื่อนแล้วก็ทำคลิปนะครับไปทำเทศกาลดนตรีต่างๆนะครับและลองไปดูนะครับคลิปที่พี่นะครับ cast เกมเป็นอันแรกๆเลยนะครับว่าเป็นยังไงครับคือตอนนั้นนะครับช่วงนั้นเล่นเกมพวก PUBG แล้วก็เล่นเกมพวกเกมผีด้วย และหลังจากนั้นพี่ก็มาเล่นเกมผี
เป็นคนไม่กลัวผีเป็นคนชอบดูหนังผีด้วย
นี่นะครับผม เกมนี้คือ Home Sweet Home นะครับ นั่นแหละครับผมตอนนั้นนะครับก็คือเล่นเกมนะครับแล้วก็ cast เกมไปด้วยนะครับ ผม และนี่ก็เป็นแบบตอนที่เล่น PUBG นะครับตอนนั้นบ้าคลั่งเล่น PUBG อย่างบ้าคลั่งนะครับแล้วก็ทำคลิปด้วยนะครับผม นี่นะครับ
แม่มึงตาย
โอ้โหหยาบมากตอนนั้นหยาบมาก
แม่มึงตาย
พ่อมึงสิตาย
สุดแมปต่อยกูเปล่า
มาเลยมาเลยมาเลย
<laughs>
เอามาสุดแมปนะไอ้สัตว์ต่อยกูนะ เกได้
ยังไงยังไงอะไรสัตว์ยังไง ต่อยนะเว้ย
นั่นแหละครับก็คือแบบคลิปเก่าๆนะครับของพี่นะครับพูดง่ายๆก็เริ่มทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับมาทำคลิปจริงจังก็คือตอนไปเที่ยวภูเก็ตกับเน็ตกับรุทนั่นเองนะครับก็คือคลิปนี้นะครับเริ่ม
สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมชาร์ปปี้นะครับและตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตครับผมและตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านหมี่สปัมคุณยายเจียน
ทำ vlog นะครับอย่างจริงจัง
วันนี้เราจะมาลองกินอาหารที่นี่ดูนะครับผม
นี่นะครับ นี่ก็คือตอนที่ไปอยู่กับเนทแล้วนะครับแล้วก็อันนั้นไปออกทริปที่ไม่ไปถ่ายคลิปนะครับที่ภูเก็ตนะครับ ก็คือคลิปนี้เลย นะครับ
เป็นแบบอะไรที่แบบเก่าๆครับเป็นอะไรที่แบบเก่าๆของหมู่บ้านกลายเป็นยัง
นี่นะครับก็จะเห็น ตอนกินก็จะเห็นเน็ตนะครับผมเน็ตลูกหมีคุณแม่นะครับ
เดี๋ยวถามพี่เขามันเรียกว่าอะไรนะ ถุยจริงใช่ไหมเนี่ย
ตอนเน็ตยังเกรียนๆอยู่เลยนะ
โอเคเรามาถึงแล้วนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ บูลากูน โอ๊ตลากูน อยู่ที่โอ๊ตลากูนนะครับ ไอ้แก้เหรอพี่
ฮะผิดสิต้องโบ๊ท
มา อยู่ที่
นะครับแล้วก็ได้ไปดำน้ำนะครับเที่ยวเล่นกันนะครับนั่นก็คือคลิปนะครับแรกๆไปดูคลิปที่พี่นะครับออกช่อง MyMateNate ครั้งแรกนะครับ คือจริงๆคือคลิปนี้นะ แต่ไม่เห็นพี่นะครับที่
<laughs> พี่คะ พี่คะ มีคำถาม ยักษ์อะไรน่าสงสารที่สุดคะ
ก็คือ ออกคลิปครั้งแรกคือคลิปนี้นะครับผม
กับคลิปใหม่นะครับ นี่ดูนี้มีขำอย่างเดียว
<laughs> นี่นะครับ <laughs>
โอเค บ๊ายบาย
นี่นะครับ <laughs> นั่นคือ ที่พี่นะครับได้ออกคลิปของช่องเน็ตเป็นครั้งแรกนั่นเอง นะจ๊ะและคลิปที่คนรู้จักมาก ที่สุดนะครับก็มีคนถามนะครับว่ามาอยู่ มายเมทเนทได้ยังไงอะไรยังไงนะครับแต่คลิปที่มีคนรู้จักเยอะก็คือคลิปนี้นั่นเองนะครับ คนสุดท้ายที่อยู่ในกรอบชนะได้ 100,000 บาทนะครับผมและนี่ก็คือคลิปแรกนะครับที่พี่ได้ออกที่ช่อง MyMateNate แล้วก็เปิดให้ดูคลิปแรกนะครับของช่องพี่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางกันมาก็หลายปีแล้วครับแต่ก็สัญญานะครับว่าจะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับให้คุณทุกคนนะครับได้ดูนะครับและใครอยากดูคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนะครับวันนี้นะครับต้องลาไปแล้วสวัสดีคลิป บาย